สวัสดีครับ วันนี้มาใส่ไฟครับ เปลี่ยนจากหลอดไส้เป็น LED ครับ ไม่ค่อยสว่าง ใส่กี่หลอดเลยสาม นี่ฮะ หลอดเท่าไหร่นะ หลอดเท่าไหร่กล้อง ห้าสิบ ห้าสิบเก้าบาท อ้าวถอยนั้นไปแล้วใส่ไหน ถอยได้ไหม หลอดละห้าสิบเก้าบาท ครับ รอชมตอน ติดเสร็จครับรอบคัน รอบคันไหม ด้านหลังเลยบ่เออเดี๋ยวด้านหลังเลยรอชมครับ ครับตอนนี้ก็ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อย ครับนี่ ไอ้ก็เปิดดิ ทดสอบแสงหน่อย โอ้ อุโมงค์ครับอุโมงค์ ด้านหลังติดหนึ่งดวงครับ โพอยู่ รก เดี๋ยวลองปิดไฟก่อน อู้จ้าเหรอ ย้อนแสงเลย ครับอู้ หลอดกันน้ำครับ มีสองทางขึ้นอีกไหม <laughs> สองถอยสองถอย ด้านหลังครับนี่ ก็น่าจะพออยู่ แล้วก็คันนี้ครับ แต่ไม่รู้จะติดวันไหน สว่างไหม ลองยัง มีแบตไหม ได้ลองไหม ได้ลองให้ดูไหม อันนี้ติดแล้วสองหลอด โอ้สองหลอด สองหลอด ติดไว้แล้วครับ นี่ครับ โอ้โห นี่ ข้างหน้าเหรอ เหลือแค่ด้านหลังเนาะคันนี้เนาะ สว่างกว่าอีก โอ้มีแต่ LED เลย อืมอืม บรรยากาศก็จะมืดๆหน่อยนะครับ อันนี้ไม่ได้เปิดไฟใน ที่จอดเลยนะนี่ อันนี้รถตักสอบครับ ดี ซี หกสิบครับ นี่ครับโอ้ สว่างสว่างเลยเอ้ยแต่ไฟนี่สว่างกว่าเนาะ เอออันนี้เท่าไหร่สองร้อยกว่าบาท คู่ละสี่ร้อยอ่ะ ตอนซื้อตอนนั้นอ่ะ ดู ตรงไหนดิ อืม มอง โอ้สว่างอยู่ ดูอู้ อันนี้ก็ อันนี้ก็มุมมองตรงนี้โอ้ ก็ได้อยู่ ครับ วันนี้ก็แค่นี้แหละครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ